ดีครับพบกับช่องความรู้ฟรีนะครับในทาง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดี ใน Facebook ครับคือกลุ่มเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรีใน Facebook นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาเรียนเรื่องของจำนวนเฉพาะกันนะครับเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนเฉพาะนะครับ เมื่อเราพูดถึงจำนวนเฉพาะเนี่ยครับจำนวนเฉพาะคืออะไรครับจำนวนเฉพาะครับคือ จำนวนที่ไม่มีจำนวนอื่นใดสามารถหารจำนวนนั้นแหละได้ลงตัว นอกจากตัวมันเองและ1ครับ หรือว่า มีตัวประกอบเพียงแค่2จำนวนนะครับ สมมุติครับขอยกตัวอย่างมานะครับเช่น สมมุติถ้าเกิดยกตัวอย่างเป็น7แบบนี้ครับ7มีอะไรหาร7ลงตัวไหมครับนอกจาก1และ7ก็ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีเลย2มันก็ไม่สามารถหาร7ลงตัว3ก็ไม่สามารถ4 5 6ก็ไม่สามารถเพราะฉะนั้นครับ พอมันไม่มีตัวอะไรสามารถหาร7ลงตัว นอกจาก1และตัวมันเอง แสดงว่า7มันคือจำนวนเฉพาะครับ แบบนี้ครับเข้าใจ concept มันยังนะครับ สมมุติอีกสักจำนวนหนึ่งครับเอาเป็น11ละกันนะครับ11มีอะไรหาร11ได้ลงตัวไหมครับนอกจาก1และ11ไม่มีใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็น2เนี่ยก็ไม่สามารถหารได้ลงตัว3ก็ไม่ได้4ก็ไม่ได้5ก็ไม่ได้6ก็ไม่ได้7ก็ไม่ได้8 9 10เองก็ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรนอกจาก1และ11เองเพราะฉะนั้น11ครับมันคือจำนวนเฉพาะครับ โอเคนะครับพอเข้าใจไหมครับ สมมุติยกตัวอย่างครับ20เป็นจำนวนเฉพาะไหมครับ ไม่เป็นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่านอกจาก1และ20ตัวนอกจาก1และ20ที่มันหาร20ได้แล้วเนี่ย มันยังมี2ก็หารได้ใช่ไหมครับ4ก็หารได้5ก็หารได้10ก็หารได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับเรากำหนดว่า20เนี่ยไม่เป็นจำนวนเฉพาะครับเพราะว่า นอกจาก1และ20แล้วเนี่ยมันยังมีเลข2เลข4เลข5และเลข10ที่สามารถหาร20ลงตัวได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น20ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ ทีนี้เราเข้าใจ concept ของจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมครับ ถัดมาครับเราจะมา ดูกันครับว่า เพื่อที่จะได้รับความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่องจำนวนเฉพาะครับ จริงๆจำนวนเฉพาะเนี่ยมีหลากหลายตัวทั่วโลกเลยนะครับ แต่ที่เราจะเจอกันบ่อยๆนะครับ ก็คือจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 ครับจำนวนเฉพาะตั้งแต่ 1 ถึง 100 ครับโอเคนะครับท่องพร้อมกันนะครับ 1 2 3 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 นะครับ นี่ครับคือจำนวนเฉพาะตั้งแต่เลข 1 ถึง 100 นะครับ ตั้งแต่เลข 1 ถึง 100 ครับจำนวนเฉพาะที่น้อยที่สุดในโลกนี้เลยครับ คือเลข 2 ใช่ไหมครับ คือเลข 2 และ 2 เป็นจำนวนเฉพาะตัวเดียวที่เป็นเลขคู่ 2 เป็นจำนวนเฉพาะตัวเดียวที่เป็นเลขคู่ อันนี้ไม่ใช่จำนวน สักครู่นะครับ ไม่ใช่จำนวนตัวเดียวครับ ต้องเป็นจำนวนเฉพาะตัวเดียว 2ครับจะเป็นจำนวนเฉพาะตัวเดียวที่เป็นเลขคู่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเลขคู่เนี่ย2มันหารได้หมด เพราะฉะนั้นเราจะตัดเลขคู่ทิ้งไป มีแค่2ตัวเดียวครับที่เป็นเลขคู่ และนอกนั้นครับจำนวนเฉพาะทั้งหมดต้องเป็นเลขคี่ครับจำนวนเฉพาะตั้งแต่เลข1ถึง100ครับจะมีทั้งหมด25จำนวนครับ แบ่งเป็นตั้งแต่1ถึง50นะครับ จะมีทั้งหมด15จำนวนแล้วก็51ถึง100นะครับ จะมีทั้งหมด10จำนวน โอเคไหมครับเราท่องพร้อมกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ 1 2 3 2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89 97 นะครับเราก็จะได้รู้เรื่องของจำนวนเฉพาะนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ นี่ครับคือช่องทางติดต่อนะครับ ทั้ง2อย่างเลยที่พูดไปข้างต้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นช่อง YouTube เนี่ยครับ ก็จะ เป็นช่องความรู้ฟรีนะครับ แล้ว Facebook ครับของผมนะครับจะมีทั้งหมด 2 กลุ่มครับ ก็คือเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรีนะครับ ก็จะลงเกี่ยวกับเนื้อหาครับ แล้วก็ตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม.1 ทับโอเน็ตป.6 ความรู้ฟรีเนี่ยครับ ก็จะเรื่องของเป็นแนวตะลุยโจทย์เนี่ยครับ ถ้าเกิดเข้าทั้ง 2 กลุ่มใน Facebook นี้เลยครับ เราก็จะได้รับความรู้ที่แน่นมากเลยครับ ทั้งเนื้อหาและตะลุยโจทย์ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตามทั้งหมดนี้เลยครับ ติดตามทั้งหมดนี้เลยครับ สวัสดีครับ